ความสุขเหลือเกินนะไอประยุทธ์ จันโอชาไอ้แก่ไอ้เหี้ยสัตว์นรก ไอ้แก่ไอ้เหี้ยสัตว์นรก ไอ้แก่ ไอ้เหี้ยสัตว์นรก ร้องเพลง กับเด็กๆที่ไปที่ทำเนียบรัฐบาล เนื่องในวันครู 16 มกราคม ปรากฏว่ามีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยว ประยุทธ์บอกว่า อยากจะให้ รณรงค์เรื่องการท่องเที่ยว มึงไม่ต้องมารณรงค์โคตรหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงหรอก แค่มึงยกเลิกพรบกฎอัยการศึก นักท่องเที่ยวเขาก็จะเข้ามา ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวเขาไม่กล้าเข้ามาประเทศไทยเพราะอะไร เขากลัวเพราะมีพรบกฎอัยการศึกเวลาพวกเขาตายเขาบาดเจ็บเขาเกิดอุบัติเหตุอะไร ประกันไม่จ่าย ไม่คุ้มครอง เขาเลยไม่อยากมาประเทศไทยเขาหนีไปเที่ยวประเทศอื่นหมด